วานนี้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา คิดกับนายกอิงดังๆว่าทำไงถึงจะให้หนี้สินคนไทยมันหมดไปได้ เพราะวันนี้หนี้สินครัวเรือนเยอะเหลือเกิน เราก็เลยคิดกันว่าคิดดังๆนะ ยังไม่ได้ทำยังไม่บอกว่าจะทำคิดดังๆว่า เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ยออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องและไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมดให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาทนึง ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท เพราะว่าผมสามารถที่จะ ให้เอกชนลงทุน วันนี้รัฐเป็นหนี้เยอะ เราเข้ามาหนี้ก็บานตะไทยแล้ว วันนี้จะขยับอะไรทีก็เป็นหนี้ไปหมด เราต้องสร้างหนี้ให้น้อยที่สุด แล้วก็สร้างโอกาสให้คนไทยมากที่สุด พูดง่ายแต่ทำยากแต่ต้องทำ ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ก่อนเข้าโรงเรียนต้องปฏิญาณตนว่าหลายๆคำ คำหนึ่งในนั้นก็คือว่า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วก็ ตายซะดีกว่าที่จะอยู่อย่างผู้แพ้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่นายกพูดสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูด เราทำแน่นอน แต่ว่า ทำวันนี้มันไม่เหมือนตอนสมัยอยู่ไทยรักไทย เพราะพรรคเรา มีขนาดเล็กลง มีรัฐมนตรีกระทรวงที่ดูแลน้อยลง บางทีรัฐมนตรีกระทรวงข้างเคียงของรัฐบาลผสม บางทีก็ทำงานด้วยกัน ไม่ค่อยคล่องตัว ก็พยายาม ทั้งนวดทั้งบีบ ให้ช่วยทำงานหน่อยพ่อมหาจำเริญ ช่วยกันหน่อยเถอะ ถ้าพ่อมหาจำเริญไม่ทำตัวใครตัวมันนะครับ มันต้องช่วยไม่งั้นบ้านเมืองไปไม่ได้ บ้านเมืองไปไม่ได้จริงๆผมวันนี้เนี่ย ผมถือว่า บ้านเมืองคือหัวใจ ที่เราจะต้องทำให้ไปผลักดันให้ไปให้ได้